สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครับ ข่าวแรกครับ Asus Zenfone 2 ตัวท็อป RAM 4 GB เนี่ยฮะ เปิดให้จองแล้วครับ แต่พอเห็นราคาก็ต้องผงะกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใครหลาย ๆ คนรอคอยจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะของสาวก Asus Zenfone นะฮะ โดยตั้งแต่เปิดตัวมาครับ รู้ว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทครับ ตอนนี้ครับเว็บไซต์ขายของของต่างประเทศครับ ได้มีผู้นำ Asus Zenfone 2 Ram 4 GB หน้าจอ 5.5 นิ้ว Full HD ครับ มาเปิดให้ผู้ที่สนใจได้จับจองกันแล้วครับ โดยเจอราคา Pre-order เข้าไปก็ต้องบอกเลยว่าช็อกนะฮะ โดยราคาเริ่มต้นของรุ่น RAM 2 GB ครับ อยู่ที่ 9,800 บาทนะครับ ส่วนรุ่น RAM 4 GB นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ราคาค่าตัว Pre-order อยู่ที่ 14,000 บาทเลยทีเดียวนะฮะ แต่เมื่อดูจากสเปคที่ได้รับการเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยฮะ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อดีนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีหน่วยความจำภายใน 64 GB มาด้วย ยังไงก็ถือว่าราคาพอๆกับ OnePlus One แล้วก็ Xiaomi นั่นเองครับ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจ Asus Zenfone 2 Ram 4 GB ตัวท็อปอันนี้ครับ ก็ไปจับจองกันได้เลยครับ ของอยู่ที่ประเทศจีน โดยการสั่งมาที่ไทยก็ไม่เสียค่าขนส่งด้วยนะฮะ ยังอยู่กันที่ ASUS ครับ เมื่อมีการยืนยันมาแล้วจาก ASUS ประเทศไทยครับว่า Asus Zenfone 4 ครับ จะเข้าไทยแน่นอนเจอกันช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ โดยถือว่าเป็นมือถือรุ่นเล็กสุดที่มีสเปคอัปเกรดมาจาก Asus Zenfone 4 นิดนึงนะฮะ แต่เรียกได้ว่าสเปคและหน้าตานี่ถอดแบบของ Asus Zenfone 4.5 มาแบบเป๊ะๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ TFT ขนาด 4.5 นิ้วความละเอียด 854 x 480 พิกเซลครับ CPU Intel Atom Z2520 ความเร็ว 1.2 GHz RAM 1 GB นะฮะ แล้วก็หน่วยความจำภายใน 8 GB กล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้า VGA นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat แต่สิ่งที่เหนือกว่า Asus Zenfone 4.5 อย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือแบตเตอรี่ครับ เพิ่มมาเป็น 2,100 มิลลิแอมป์สำหรับวันวางขายนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะฮะ หรือไม่ก็ช่วงต้นเดือนมีนาคมครับ ส่วนราคาก็น่าจะพอๆกับ Asus Zenfone 4.5 ยังไงมีข่าวความเคลื่อนไหวยังไงจะรีบนำมาบอกกันทันทีนะครับ ต่อมาเป็นคลิปทีเซอร์ Samsung Galaxy S6 ตัวใหม่ครับ โดยจะเน้นโปรโมทประสิทธิภาพที่บอกว่าเร็วกว่าก็เสร็จก่อน ถือว่ามีการปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวิดีโอทีเซอร์อย่างเป็นทางการของ Samsung Galaxy S6 ครับ เรือธงตัวใหม่ของทาง Samsung ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะครับ โดยคราวนี้เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็หมายถึงการประหยัดพลังงานด้วยครับพอประโยคที่ว่า the faster I am the more that get done นะฮะ แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งทำงานเสร็จได้เร็วขึ้นเท่านั้นครับ และจากวิดีโอนี้ครับ มีการถ่ายฉากเดิมแบบ Time Lapse ตั้งแต่เช้าจดเย็นนะฮะ ก็น่าจะหมายถึงระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานใช้งานทั้งวันได้แบบสบายๆครับ ยังไงก็อย่างที่บอกครับ 1 มีนาคมนี้ครับ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ Samsung Galaxy S6 ในงาน MWC 2015 ครับ ปิดท้ายกันด้วย LG G Flex 2 นะฮะ ถูกจับมาลองของแล้วนะครับ ทั้งความแรงและก็ถึกทน อันแรกเป็นการทดสอบฝาหลังรักษาตัวเองได้นะครับ โดยลองเอาเหรียญและกุญแจมาใส่ไว้ในกระเป๋าเดียวกับเจ้า G Flex 2 ครับ แล้วก็เขย่าแถมมีขูดๆไปมาอยู่อีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับการใช้งานจริงที่สุด และผลที่ออกมาก็คือเป็นการว่าไม่ได้หายจนสนิทนะครับ เพียงแค่ดูจางลงเท่านั้นครับ สรุปว่าสามารถกันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทนรอยขีดข่วนร้ายแรงได้ ต่อมาเป็นผลการทดสอบความแรงจากผู้ใช้ในอังกฤษอย่าง Super Sub TV นะฮะ ที่นำเอา G Flex 2 มาทดสอบด้วย Geekbench 3 Antutu ก็ 3D Mark Ice Storm Unlimited นะฮะ ซึ่งมีผลคะแนนออกมาก็ตามคาดครับ สูงกว่ารุ่นก่อนๆแน่นอนครับ และนั่นก็คือสรุปข่าวทั้งหมดประจำสัปดาห์ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ